เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ในนามกลุ่มการศึกษาปริทัศน์ ซึ่งเป็นองค์กรของนักเรียน นิสิต นักศึกษา ที่รวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเขียน วิพากษ์วิจารณ์ ระบอบการศึกษาไทย ด้วยสถานการณ์การเมืองที่เข้าขั้นวิกฤต และอาจนำไปสู่ความรุนแรงได้ทุกขณะ จนยากที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที เราจึงขอเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่รัฐ มีสติและยึดหลักการตามแนวทางประชาธิปไตย ให้เป็นสำคัญ การสิ่งใดอันจะนำไปสู่เงื่อนไขที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการปกติ ให้ยับยั้งเพื่อรักษาไว้ซึ่งหลักนิติรัฐ อันจะนำไปสู่ความสงบสุขของประชาชน
Dear Thai brothers and sisters, because of the perilous political crisis and violence-prone situation that might not be able to amend, we, in the name of Education Review, an organization of students gathering together to create works of Thai education critiques, are urging the protesters and government staff remain sensible and hold on tight to democracy principle. Any means that strays from proper procedures needs to be restrained in order to preserve the constitutional authority. By doing so, peace and well-being of Thai people would be restored. Thank you.